ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่ช่องของเซียนบูมบอลเต็งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลรายวันอีกเช่นเคยนะครับวันพฤหัสที่ 27 กรกฎาคมครับจะเป็นคิวของฟุตบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกนะครับถ้วยเล็กสุดก็ยังมีรอบคัดเลือกเหมือนกันครับเตะกันเป็น 10 คู่นะฮะแต่ว่าก็อย่างว่านะครับคัดมาแค่ที่สนใจละกัน 4 คู่วันนี้นะครับเที่ยงคืนตรงมี 2 คู่ครับเฟเรนซ์วารอสจากฮังการีเปิดบ้านเจอกับแชมร็อกโรเวอร์ครับจากไอร์แลนด์อีกหนึ่งคู่ครับเป็นวิกตอเรียเพลเซนจากสาธารณรัฐเช็กเปิดบ้านเจอกับดรีต้าจิลานครับจากโคโซโวข้ามไปเที่ยงคืนครึ่งนะครับผม FC บาเซิลจากสวิตเซอร์แลนด์เปิดบ้านเจอกับโทบอลจากคาซัคสถานและตีหนึ่งตรงครับคลับบรูซจากเบลเยียมเปิดบ้านเจอกับอาร์ฮูสจากเดนมาร์กนะครับและสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีใจรักในฟุตบอลนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องเซียนบูมมาไว้ด้วยนะครับเริ่มคู่แรกเราไปที่กรุงบูดาเปสต์กันก่อนเลยนะครับเที่ยงคืนตรงเฟเรนซ์วารอสนะฮะของฮังการีเปิดบ้านเจอกับแชมร็อกโรเวอร์ของไอร์แลนด์นะครับทางฝั่งเจ้าถิ่นเฟเรนซ์วารอสครับพวกเขาเป็นแชมป์ลีกฮังการีเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยได้สิทธิ์ไปเล่นศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมในรอบ qualify หรือว่ารอบคัดเลือกแต่ถ้าว่าพลาดท่าครับผมพ่ายกับคลาสวิกครับตัวแทนจากไอซ์แลนด์ไปนะด้วยสกอร์รวม0-3ครับเกมเยือนบุกไปเสมอ 0-0 เกมในบ้านกลับมานี่แพ้เละเทะเลยนะ0-3ที่สนามแห่งนี้เลยครับขณะที่ทีมเยือนแชมร็อกโรเวอร์ครับแชมป์ลีกไอร์แลนด์เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับสถานการณ์เดียวกับทางฝั่งเฟเรนซ์วารอสเลยครับพวกเขาได้สิทธิ์ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ qualify อีกเช่นกันครับแล้วก็พลาดท่าให้กับทีมจากไอซ์แลนด์เหมือนกันครับสโมสรไบรดบลิกนะครับผมด้วยสกอร์รวมไปกลับ1-3นะครับเกมแรกเล่นในบ้านแพ้ไป 0-1 ครับแล้วก็เกมเยือนเนี่ยบุกไปแพ้1-2อกหักกันมาด้วยกันทั้งคู่ครับและฤดูกาลที่แล้วเนี่ยทั้งคู่ก็เจอกันมาแล้วนะครับผมในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกรอบ qualify เหย้าเยือนเหมือนกันนะครับครั้งนั้นบ้านใครบ้านมันครับแต่เป็นเฟเรนซ์วารอสที่ทำได้ดีกว่านะเกมในบ้านเฟเรนซ์วารอสเนี่ยเอาชนะไปได้4-0ซึ่งก็เตะที่สนามแห่งนี้เลยครับส่วนนัดไปเยือนที่บ้านแชมร็อกนี่เป็นแชมร็อกที่เอาชนะไปได้1-0โดยผลงานช่วง 5 นัดที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับต้องบอกว่าไม่ค่อยดีกันสักเท่าไหร่เฟเรนซ์วารอสเจ้าถิ่นครับชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ครับเกมล่าสุดนะก็คือเกมที่แพ้คลาสวิกนั่นแหละ0-3นะครับเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมส่วนทางฝั่งของแชมป์ร็อกครับผม 5 นัดหลังสุดนี่หนักหน่วงนะเพราะพวกเขาไม่ชนะใครเลยครับแพ้ไปถึง 4 แล้วก็เสมอไป 1 เกมนะครับผมเกมล่าสุดครับคือการบุกไปแพ้ดอนดาร์กนะครับ0-1ในฟุตบอลไอร์แลนด์ FA คัพนั่นเองซึ่งนักเตะของแชมป์ร็อกครับผมแกนหลักก็จะเป็นนักเตะไอร์แลนด์ซะส่วนใหญ่นะครับประมาณ 90% เลยทีเดียวนะครับซึ่งหลายๆตัวก็เล่นอยู่กับทีมมาอย่างยาวนานนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นกองกลางอย่างลอรี่กัฟนี่นะฮะนี่ก็เล่นให้กับแชมป์ร็อกมา 5 ฤดูกาลติดแล้วนะฤดูกาลก่อนนี่ยิงไป 8 ลูกกับอีก 5 แอสซิสต์นะครับแล้วก็มีกองหน้าตัวหลักของพวกเขานะที่คอยผลิตสกอร์เป็นประจำครับอย่างเกรแฮมเบิร์กนะครับผมนัดที่แล้วก็ยิงด้วยถึงแม้ว่าทีมตัวเองจะแพ้ไปก็ตามนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่ มองข้ามไม่ได้เลยทีเดียวนะและอีกหนึ่งตัวครับอันนี้น่าสนใจฮะอาจจะไม่โดดเด่นอะไรครับมาคัสภูมินะครับผมนักเตะสัญชาติเอสโตเนียครับผมเล่นได้ทั้งกองหน้าแล้วก็กองกลางนะเพิ่งซื้อมาเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับจากฟลอราซึ่งพอไปดูพ่อเขาครับก็เป็นผู้รักษาประตูระดับตำนานอย่างมาร์ทภูมิเลยนะถ้าใครที่อายุสัก 35-40 บวกผมว่ายังไงต้องรู้จักแน่ๆสำหรับนายทวารรายนี้นะครับนี่ดูตั้งแต่รุ่นพ่อยันรุ่นลูกเลยขณะที่เจ้าบ้านเฟรนซ์วารอสครับผมแกนหลักของทีมเนี่ยก็จะเป็นนักเตะต่างชาตินะฮะหลากหลายสัญชาติคละกันไปหมดครับแล้วก็จะมีนักเตะฮังการีที่คละมาบ้างเล็กน้อยแต่ก็เข้าใจได้ครับเพราะว่านักเตะฮังการีที่มีเกรดแล้วก็ฝีมือดีๆส่วนใหญ่ก็ออกไปเล่นนอกลีกกันหมดแล้วนะครับไอตัวที่เล่นทีมชาตินะที่ยังเล่นอยู่กับทีมก็จะมีแบ็คขวาอย่างอันเดรบอสกานะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูทีมชาติฮังการีเลยวัย32 ปีอย่างเดนิสดิบัสแต่ถ้าพูดถึงตัวหลักของทีมจริงๆเลยนะครับคงหนีไม่พ้นกองหน้าที่เคยเล่นอยู่กับเชริฟเทรัสโพนะแล้วย้ายมาอยู่กับเฟเรนซ์วารอสฤดูกาลที่แล้วสดๆนะครับอย่างอาดามาตราโอเร่นั่นเองชื่อคุ้นเคยนะครับลง 30 นัดยิงไป 11 ลูกในลีกนะเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีบานาบัสวาก้าครับกองหน้าทีมชาติฮังการีอันนี้ตัวหลักเลยนะอีกหนึ่งตัวที่ย้ายมาอยู่กับสโมสรแบบสดๆร้อนๆฤดูกาลนี้เลยครับโอ้จะว่าไปก็มีตัวดีๆหลายตัวเหมือนกันนะซึ่งพอได้มองในภาพรวมแล้วนะครับเฟเรนซ์วารอสครับได้เปรียบจากการที่เล่นในบ้านของตัวเองนะครับผมซึ่งทั้งสองทีมเนี่ยการเจอมาถึงแม้ว่าจะเจอกันไม่บ่อยครับแต่ก็ค่อนข้างชัดเจนครับบอลระดับนี้เนี่ยใครเป็นเจ้าบ้านฝั่งนั้นค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับแล้วก็ข้อที่2ครับก็คือว่าเฟเรนซ์วารอสเนี่ยดูแล้วเนี่ยมีทรัพยากรนักเตะที่ค่อนข้างจะดูดีกว่าแชมป์ร็อกอยู่ประมาณนึงเลยทีเดียวนะอย่างน้อยมีพวก ตัวที่แบรนด์เนมอยู่บ้างอย่างอาดามาตาเร่นะแล้วก็พวกตัวทีมชาติฮังการีนะครับผมที่อยู่กับทีมบ้าง 2-3 ตัวคือโดยรวมนะครับผมว่า ทางด้านของเฟเรนซ์วารอสเนี่ยยังดูแข็งกว่าทางฝั่งแชมป์ร็อกนะครับแล้วบอลมันเป็นบอลเย่าเยือนครับคือผมมองว่ายังไงซะทางฝั่งเจ้าถิ่นเนี่ยคงต้องใส่เต็มใส่หนักไว้ก่อนแหละนะครับผมยังไงวันนี้ต้องเอาให้อยู่หมัดก่อนในบ้านตัวเองและควรจะต้องยิงให้เยอะๆด้วยนะฮะการว่านัดหน้าอาจจะผิดพลาดอะไรไปได้นะครับอัตราต่อรองครับผมทางด้านเจ้าถิ่นของฮังการีนะต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งนะครับราคาน่าสนใจฮะคือผมมองว่าชนะแน่ๆแหละแต่ว่าลูก2จะมาหรือเปล่าอันนี้ต้องวัดใจกันสักนิดหนึ่งนะถ้าวัดใจแล้วพลาดเสียครึ่งเดียวผมรับได้อยู่นะสำหรับราคานี้นะครับผมให้อยู่ต่อเฟเรนซ์วารอสเจ้าบ้านราคาลูกควบลูกครึ่งครับ ส่วนคู่ต่อมาเตะพร้อมกันเช่นกันนะครับเที่ยงคืนตรงวิตอเรียเพลเซนจากสาธารณรัฐเช็กครับเปิดบ้านเจอกับดริต้าจิลานจากโคโซโวนะฮะฝั่งเจ้าถิ่นวิตอเรียเพลเซนนี่พวกเขาจบเป็นอันดับ 3 ของลีกเมื่อฤดูกาลก่อนนะในรอบแชมเปี้ยนชิพหรือว่ารอบชิงแชมป์ลีกนะครับส่วนฝั่งของดริต้าจิลานเนี่ยจบเป็นรองแชมป์ของลีกโคโซโวนะครับผมก็เข้ามาเล่นในรอบนี้เลยทั้งคู่นะครับแล้วก็ทั้ง2ทีมนี้ก็ยังไม่เคยเจอกันอีกด้วยนะฮะน่าสนใจครับวันนี้เจอกันครั้งแรกนะทีมน้องใหม่นะครับผมจากโคโซโวเนี่ยจะเจอกับทีมที่เก่าประสบการณ์ใน ลีกฟุตบอลยุโรปอย่างเพลเซนได้หรือเปล่า เจ้าถิ่นเพลเซนครับ 5 นัดหลังสุดผลงานถือว่าพอได้อยู่นะครับ ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ แต่ก็เป็นเกมอุ่นเครื่องอาจจะวัดอะไรไม่ได้มากครับ มีวัดได้คือนัดล่าสุดนั่นแหละ ที่บุกไปแพ้เทปลิเซ่นะครับ0-1นะครับในนัดเปิดสนามของฟุตบอลลีกสาธารณรัฐเช็ก ไม่แน่ใจว่ามีการเก็บตัวหรือเปล่านะ เพื่อมาเจอกับดริต้าในวันนี้ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนดริต้าจิลานครับ 5 นัดหลังสุดชนะ 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 3 นะครับผม ก็ผลงานอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็อย่างว่าครับมันเป็นฟุตบอลกระชับมิตรเหมือนกันนะ วัดอะไรไม่ได้เลย โดยแกนหลักของดริต้าจิลานนะครับก็จะเป็นนักเตะในประเทศซะส่วนใหญ่นะครับเป็นนักเตะโคโซโวนั่นเองนะครับผมแต่ก็ไม่ได้เป็นตัวดังอะไรนะ ต้องพูดตรงๆเลย เอาตรงๆทีมนี้ผมขอไม่พูดถึงนักเตะเลยดีกว่า เพราะว่าข้อมูลเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์เลยครับ รู้แค่ว่าไอตัวบราซิลอย่างอิรันกอนคาเวสซึ่งแบบเป็นตัวแบบตัวยิงของเขาเลยนะ ย้ายเรียบร้อยแล้วนะไม่ได้อยู่กับทีมแล้ว อันนี้คือที่รู้เราย้ายไปแบบได้ดิบได้ดีกับอีกสโมสรหนึ่งเลยทีเดียวนะครับขณะที่ทางฝั่งเจ้าถิ่นครับมีนักเตะมากประสบการณ์หลายรายเลยทีเดียวนะแล้วก็เป็นนักเตะสาธารณรัฐเช็กซะเยอะนะครับมีต่างชาติแซมมาบ้าง ตัวนี้น่าสนใจก็จะเป็นแยนโคปิชนะครับอันนี้กองกลางทีมชาติสาธารณรัฐเช็กเป็นเด็กลูกหม้อของเพลเซนมานะครับผมคือเล่นด้วยกันมากับทีมเนี้ยไม่ย้ายเลยเกือบ 10 ปีนะเข้าปีที่ 10 แล้วนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีแยนซิโกราด้วยนะครับผมปีกสัญชาติสาธารณรัฐเช็กอีกหนึ่งรายนะตัวนี้ก็เล่นทีมชาติแล้วก็มีประสบการณ์มาอย่างโชกโชนเลยนายจะลูคัสไฮด้านะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟวัย 33 ปี ทีมชาติสาธารณรัฐเช็กอีกรายหนึ่งครับ ส่วนใหญ่นักเตะค่อนข้างมีอายุนะสำหรับทางฝั่งของวิกตอเรียเพลเซนนะครับผม แล้วก็ใช้นักเตะ local เนี่ยเรียกได้ว่า 95% เลยทีเดียวนะ มีนักเตะต่างชาติแซมนิดเดียวเท่านั้นเอง ต้องขอบอกเลยครับว่าถ้าพูดถึงประสบการณ์ของทั้งสองทีมแน่นอนครับวิกตอเรียเพลเซนเนี่ยดูดีกว่าดริต้าจิลาสอยู่เยอะมากๆเลยนะครับ พวกเขาเนี่ยมีประสบการณ์โลดแล่นมาอย่างมากมาย รวมถึงฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ แล้วก็นักเตะหลายคนก็เป็นนักเตะในวัยแบบ 30 ต้นๆ 20 ปลายๆกันทั้งนั้นครับ มีประสบการณ์ในเกมระดับสูงสุดมาอย่างมากมาย แล้วก็เป็นนักเตะทีมชาติเช็กด้วยนะซะเยอะด้วยดริต้าเองข้อมูลนักเตะผมอาจจะมีไม่มากครับ แต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยพวกเขาก็ไม่ได้เป็นแชมป์ลีกถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นนักเตะก็คงไม่ได้เป็นนักเตะชุดที่ดีที่สุด ของประเทศเขาอยู่แล้วอ่ะผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ อีกทั้งทีมนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นการเข้าร่วมจอยใน ฟุตบอลยุโรปเป็นครั้งแรกด้วยหรือเปล่านะฮะผมเพราะผมไม่คุ้นชื่อจริงๆ ก็ดูแล้วเชื่อประสบการณ์ของทางฝั่งเจ้าถิ่นวิตอเรียเพลเซนมากกว่านะครับอัตราต่อรองคู่นี้อาจจะต่อแพงซะหน่อยนะวิตอเรียเพลเซนต่อลูกครึ่งควบ2นะครับแต่ผมว่าดูแล้วเนี่ยนัดนี้น่าจะโดนรับน้องนะสำหรับทีมเยือนครับผมเชื่อว่าเจ้าถิ่นน่าจะเอาชนะไปได้ไม่ยากนะครับอยู่ต่อเพลเซนราคาลูกครึ่งควบ2ครับ คู่ถัดมาเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับไปที่สวิตเซอร์แลนด์ครับบาเซิลจะเปิดบ้านเจอกับโทบอลนะฮะผมตัวแทนจากคาซัคสถานทางฝั่งเจ้าถิ่นบาเซิลนะครับพวกเขาเนี่ยจบเป็นอันดับที่ 5 ของลีกสวิสเมื่อฤดูกาลก่อนนะครับผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ขณะที่โทบอลครับพวกเขาจบเป็นอันดับ 3 ของลีกคาซัคสถานนะครับผมก็ทั้ง 2 ทีมได้โควต้าในการมาเล่นรอบนี้โดยอัตโนมัตินะครับโดย ทั้ง 2 ทีมเนี่ยเคยเจอกันแล้วนะในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกรอบ qualify นะครับเมื่อปีฤดูกาล 2006 ถึง 2007 ซึ่งครั้งนั้นครับเป็นบาเซิลที่ทำได้ดีกว่านะครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้3-1 เกมเยือนที่คาซัคสถานเนี่ยจบลงด้วยการเสมอไป0-0นะครับเจอกันครั้งหลังสุดนี่นานแล้วนะ 6-7 ปีละส่วนผลงานของทั้ง 2 ทีมครับช่วง 5 นัดหลังสุดนะครับผมก็ฝั่งบาเซิลครับชนะ 2 แพ้ 3 ครับผมเกมล่าสุดนี่แพ้เซนต์กาเลนนะในการเล่นเกมเยือนครับในนัดเปิดสนามของลีกสวิสเลยนะฮะเปิดได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ขณะที่ทางฝั่งโทบอลครับลีกคาซัคสถานตอนนี้เตะมา 16 นัดแล้วนะครับก็ 5 นัดหลังสุดเป็นผลงานในลีกทั้งสิ้นครับพวกเขาชนะ 4 เสมอ 1 นะยังไร้พ่ายอยู่นะครับก็ถือว่าฤดูกาลนี้ฟอร์มมาดีครับทางฝั่งโทบอลอ๋อเดี๋ยวผมขอแก้ข้อมูลนิดนึงนะขออภัยครับคือโทบอลเนี่ยใน รายการนี้นะยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกนะครับผมพวกเขาเล่นมาแล้วรอบนึงนะเจอกับฮองก้านะครับผมตัวแทนจากทางฝั่งฟินแลนด์นะครับแล้วก็สามารถเอาชนะมาได้ครับด้วยสกอร์รวม2-1นะครับเกมเหย้าชนะ 2-1 เกมเยือนเสมอ 0-0 นะอันนี้ข้อมูลคลาดเคลื่อนนิดนึงครับผมขอแจ้งไว้ก่อนโดยแกนหลักของโทบอลนะครับแน่นอนครับผมก็เป็นนักเตะคาซัคสถานนะครับผมประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะแล้วก็ต่างชาติเนี่ยส่วนใหญ่เลยจะเป็นพวกแบบ พวกที่แตกแยกจากรัสเซียด้วยกันอ่ะพวกสโลวาเกียสโลวาเนียอะไรพวกเนี้ยนะพวกบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาอะไรเงี้ยนะครับตัวที่ผมเห็นแล้วผมพอจำได้ก็จะมีกองกลางคาซัคสถานนะทีมชาติเลยอย่างรามาซานโอซารอฟนะครับผมเป็น playmaker ของทีมนะฮะตัวนี้เนี่ยน่าสนใจครับเล่นดีด้วยเพิ่งย้ายมาอยู่ทีมสดๆร้อนๆฤดูกาลนี้เลยนะครับขณะที่ทางฝั่งบาเซิลแน่นอนครับผมก็แกนหลักครึ่งหนึ่งก็จะเป็นนักเตะสวิตเซอร์แลนด์นะนักเตะในประเทศตัวเองนั่นแหละครับผมมีแอนดี้เชกิรีนะฮะอันนี้กองหน้าที่ผลงานฤดูกาลก่อนใช้ได้เลยเล่นในลีกเนี่ยยิงไป 11 ลูกกับอีก1แอสซิสต์นอกจากนี้ครับยังมีแดนเอนโดเย่นะครับผมกองกลางทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ชุดอยู่ 21 ปีนะซึ่งปัจจุบันอายุ 22 ละตัวนี้นี่เป็นเด็กปั้นของสโมสรเลยนะครับแล้วก็ผ่านเวทียุโรปมาอย่างโชกโชนฮะอันนี้น่าสนใจเลยนะผมว่าอาจจะอยู่กับทีมได้ไม่นานเพราะว่าเป็นนักเตะอนาคตไกลนะครับแล้วก็มีฟาเบียนฟรายอีกรายนึงครับนักเตะจอมเก่านะวัย 34 ปีอันนี้ก็อดีตเคยติดทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์เหมือนกันจะว่าไปนี่ไม่ใช่อดีตหรอก ยังติดอยู่ด้วยนะในยูฟ่าเนชั่นลีกปีที่ผ่านมานี้ก็ลงเล่นให้ทีมชาติไป 2-3 นัดด้วยนะครับเอาจริงๆถ้าพูดถึงประสบการณ์ครับผมทางฝั่งบาเซิลดูดีกว่าเยอะนะครับผมเป็นทีมที่แบบว่าติดหูติดตาพวกเราคนไทยมาตลอด 10 ปีหลังสุดเลยนะครับแต่ต้องยอมรับว่าโทบอลก็เป็นทีมที่ฟอร์มแรงขึ้นมาเหมือนกันครับผมแล้วก็นักเตะหลายๆคนนะคือต้องบอกก่อนพอผมได้ดูคาซัคสถานนะครับผมผลงานในระดับทีมชาติเนี่ยดูดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะนะสู้กับทีมที่แบบระดับเกรด B เกรด B บวกอะไรเงี้ยของยุโรปได้อย่างสูสีเลยทีเดียวแล้วก็เริ่มมีเก็บชัยชนะได้บ้างแล้วนะครับบาเซิลเองเนี่ยนักเตะหลายคนอายุเยอะนะครับผมก็ความได้เปรียบสิ่งเดียวของพวกเขาเนี่ยคือการได้เล่นในบ้านเท่านั้นเองผมว่าการเจอโทบอลนัดนี้บอกเลยว่าไม่ง่ายครับผมคือจับแน่นอนครับผมแล้วก็ น่าจะ โดนโทบอลเนี่ยมาตั้งรับแล้วก็รอสวนกลับเนื่องจากเกมมันเป็น2เลกอะเนาะก็ไม่ต้องแบบว่าเร่งเครื่องอะไรในนัดแรกอยู่ละสำหรับทีมเยือนนะครับอัตราต่อรองบาเซิลต่อแพงด้วยลูกครึ่งควบ2นี่ถือว่าแพงมากนะถ้าผมลงทุนผมขออยู่โทบอลดีกว่าผมว่าแพ้เต็มที่ลูกเดียวนะครับผมคงไม่ได้แพ้ขาดลอยอะไรมุมเสมอพ่อมีอยู่เหมือนกันครับผมคู่นี้กัดฟันแล้วกันนะเชียร์ทีมเยือนโทบอลนะครับราคารองลูกควบลูกครึ่งครับและคู่สุดท้ายของคลิปนี้ครับเวลา 1:00 ตรงครับผมคลับบรูซนะครับผมจะเปิดบ้านต้อนรับอาฮูสครับทีมเยือนจากเดนมาร์กนะฮะ เจ้าถิ่นคลับบรูซจากเบลเยียมเนี่ยฤดูกาลก่อนในเบลเยียมจูบิแลโปรลีกพวกเขาจบเป็นอันดับ 4 ครับในรอบแชมเปี้ยนชิพนะฮะส่วนทางฝั่งอาฮูสเนี่ยพวกเขาจบเป็นอันดับ 4 เหมือนกันนะก็เป็นทีมอันดับ 4 ด้วยกันทั้งคู่นะครับแล้วก็ผ่านเข้ามาเล่นรอบนี้โดยอัตโนมัติโดยผลงานของทั้ง2ทีมนะครับ5นัดหลังสุดฮะทางฝั่งเจ้าถิ่นชนะ 2 แพ้ 3 นะครับแต่ก็โอเคแหละมันเป็นเกมอุ่นเครื่องซะส่วนใหญ่นะยกเว้นนัดล่าสุดอะเป็น โอ้ไม่สิเป็นเกมอุ่นเครื่องหมดเลยด้วยนะครับบูธนี่ทางฝั่งของ ฟุตบอลเบลเยียมเนี่ยยังไม่เปิดฤดูกาลนะครับขณะที่ทีมเยือนอาฮูสครับ5นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับผลงานใช้ได้เลยนัดล่าสุดครับคือฟุตบอลลีกนัดเปิดฤดูกาลครับผมเปิดด้วยกันเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของเวชเล่ไปได้1-0นะครับทั้ง2ทีมยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับนัดนี้จะเป็นนัดแรกในการเจอกันของทั้งคู่อีกด้วยนะครับผมก็น่าสนใจเหมือนกันโดยทีมเยือนอาฮูสเนี่ยนะครับผมเป็นทีมตัวแทนจากเดนมาร์กนะแต่ว่าก็ไม่ได้มีนักเตะเดนมาร์กที่ดีๆมากมายนะครับคือต้องยอมรับแหละว่านักเตะเดนมาร์กที่เก่งๆส่วนใหญ่ออกไปเล่นนอกลีกกันหมดนะครับตัวที่น่าสนใจหน่อยก็น่าจะเป็นกองหน้าตัวหลักของพวกเขานะติดทีมชาติด้วยแต่ก็ไม่ใช่ตัวหลักครับของทีมชาตินะครับผมแต่เป็นตัวหลักของทีมก็คือแพทริกมอร์เตนเซนนะครับที่ฤดูกาลก่อนนี่ยิงไป16ลูกกับอีก1แอสซิสต์นะอันนี้ผลงานในลีกครับก็อยู่กับทีมมาแล้วเป็นฤดูกาลที่5นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีกองกลางที่คอยปั้นเกมอย่างนิโคไลโพเซนอีก1รายด้วยนะครับผมที่ก็เป็นแกนหลักของทีมมาโดยตลอดช่วง 3-4 ฤดูกาลหลังนะลงแทบจะทุกนัดครับแทบจะไม่มีนัดไหนได้ลงเลยผมเข้าไปดูสถิติมาขณะที่คลับบูธครับผมตัวหลักๆที่เคยเล่นในแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยอยู่กันเกือบครบนะครับไม่ว่าจะเป็นกองกลางอย่างทยอนบุชนันนะฮะแล้วก็มีโนอาแลงนะตัวนี้เล่นดีมากเลยผมเห็นเล่นเมื่อฤดูกาลก่อนนี่โอ้โหไม่คิดว่าจะอยู่ต่อได้นะนึกว่าจะไปทีมใหญ่ละก็ยังอยู่กันครบอยู่นะครับผมแล้วก็เพิ่มเติมคือไปได้นักเตะเยาวชนนะที่แบบดูแล้วเนี่ยส่งได้เลยกองหน้าทีมชาตินอร์เวย์ชุดU21 นะครับแต่เจ้าตัวอายุ 18 ปีเองอย่างอันโตนิโอนูซ่ามาอีกรายหนึ่งด้วยนะครับผมน่าสนใจครับเป็นเด็กลูกหม้อของสโมสรด้วยนะฮะตัวเนี้ยซึ่งเอาจริงๆครับมองภาพรวมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยยังไงผมก็ต้องชี้ไปที่คลับบรูซนะอันนี้บอกก่อนเลยด้วยประสบการณ์ของเวทียุโรปครับด้วยการเสริมทัพนักเตะมันมีการผสมผสานนะครับระหว่างนักเตะที่อายุมากแล้วก็อายุน้อยซึ่งส่วนใหญ่แกนหลักของทีมเนี่ยอายุน้อยมากนะ 22-23 ครับคลับบูธเนี่ยฤดูกาลก่อนที่ผมเห็นเขาเล่นเนี่ยจุดเด่นเลยคือได้เรื่องความสดครับสามารถที่จะวิ่งแล้วก็ไล่บอลได้ตลอด 90 นาทีไม่มีแรงหมดเลยทีเดียว อาฮูสเองครับผมทีมจากเดนมาร์กดูแล้วเนี่ยเป็นทีมที่ไม่ได้หวือหวาอะไรครับแล้วก็เล่นตามระบบนะฮะถ้าพูดถึงเทคนิคถ้าพูดถึงแบบว่าความสามารถเฉพาะตัวแบบตัวต่อตัวเนี่ยผมว่าเสร็จคลับบูธนะแล้วยิ่งวันนี้เล่นที่เบลเยียมด้วยเลกแรกผมว่าบัตรคลับบูธเนี่ยน่าจะกดหนักกดแหลกแหละผมว่าวันนี้ทะลุ 2-3 ลูกผมว่ายิงได้นะครับอัตราต่อรองเปิดมาเบาๆ1ลูกนะผมยังเชื่อว่าคลับบูธทำได้นะครับคู่นี้นี่ผมให้เป็น5ดาวเลยสำหรับคลิปนี้นะครับอยู่ต่อคลับบูธเจ้าบ้านราคา1ลูกครับวันนี้ก็ฝากไว้4คู่แล้วกันนะครับผมอ่ะทวนอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันครับคู่แรกครับผมให้อยู่ต่อเฟเรนซ์วารอสนะฮะผมจากฮังการีเจ้าบ้านราคาลูกควบลูกครึ่งคู่ที่2ครับผมให้อยู่ต่อวิกตอเรียเพลเซนนะฮะผมจากสาธารณรัฐเช็กเจ้าบ้านนะครับผมในราคาต่อลูกครึ่งควบ2ครับคู่ที่3ครับกัดฟันรองโทบอลทีมเยือนนะฮะตัวแทนจากคาซัคสถานราคาลูกครึ่งควบ2แล้วก็คู่สุดท้ายอันนี้ทีเด็ดเลยนะชอบสุดละในคลิปนี้ ให้อยู่ต่อคลับบรูเจ้าบ้านราคา1ลูกนะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผม4คู่นะฮะยังไงชอบตัวไหนลองเลือกชมเลือกเชียร์กันได้แล้วกันนะครับพรุ่งนี้เนี่ยผมน่าจะพักอัดคลิป1วันนะเดี๋ยวอาจจะเจอใหม่ทีก็วันเสาร์เลยแล้วกันนะครับผมยังไงขอให้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ